สวัสดีครับ พบกับช่องตะวัน Elephant นะครับควานช้างติดเกาะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อ รับชมคลิปต่อไปนะครับ แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ควานช้างของเราด้วยครับผม อันนี้ก็พามาชมความหล่อของ พลายแสงเงินครับ ดูครับพลายแสงเงิน พลายแสงเงินเนี่ยจะเป็นช้างที่ ขี้น้อยใจเนาะ เป็นช้างที่ขี้น้อยใจครับ แต่พูดดังไม่ได้ครับพูดดังแล้วจะไม่ให้ขึ้นเลย
น้อยใจเจ้าของแล้วเจ้าของมันญาติเจ้าของ
มาละมามามา มาละมามา จะยานยังเนาะมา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  เบนมวยเบนมวย ตอนนี้พี่แสงเรานะ <laughs> น้อยใจพี่แสงไม่ให้พี่แสงเราใกล้เลยครับดู มาละมามามาเยอะพยานยังเนาะมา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  มามามา มาเงินมามา อี มาละมามามานี่มา มามา ดูครับน้อยใจพี่แสงเรา ไม่รู้พี่แสงเราไปทำอะไรก็มาไม่รู้นี่ หันก้นให้อย่างเดียวเลย <laughs>
บ่ให้ขึ้นบ่ให้ขึ้น
น้อยใจครับแต่ว่าน้อยใจแล้วจะไม่ให้ขึ้นขี่เลยนี่เขาเป็นยังไงของเขาไม่รู้ อีเนาะ ดูตัว อ้วนมากเลยครับดู ตัวโยงขึ้นมากเลยครับ ตัวเขานั้น น่าจะใหญ่กว่าพลายแสงจันทร์อีกเนาะ ฮะ
ใหญ่อยู่
ตัวเนี้ย
<laughs> บ่ให้ขึ้น
มาตอนแรกเล็กๆครับ นี่ประวัติเขาคือมาจาก ซื้อมาจากภาคเหนือครับ พ่อเขานั้น ได้ลูกแฝดเนาะ
ครับ
ใช่ไหม วันแรกที่ลงรถนะครับ ไม่รู้ยังไงไม่รู้ถูกชะโลกันนะครับกับผมนี่ ผมไปนอนฝันนะครับ วันแรกที่เขามา ลงรถนะครับซื้อมาจาก ภาคเหนือใหม่ๆ ผมมาดูครับ ปรากฏว่าตอนกลางคืนไปฝันว่า ตัวเองนั้นมีควาย ตัวเมียครับท้องนะครับปลุกนะครับ ผมนั้นได้ไปอุ้มลูกควายตัวนั้นมาครับเบือกเต็มมือเลยไม่รู้ว่า จะมีโชคหรือมี โมเฮงกับช้างตัวนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจ นะครับเราน่าจะมี อะไร คล้ายๆกันมาแต่สมัยไหนยังไม่รู้ครับต้องติดตามตอนต่อไปว่า พลายแสงเงินนี่กับผมจะเขาจะให้โชคลาภอะไรยังไงไม่แน่ใจครับ เงินสวัสดีครับเร็วสวัสดีครับเร็วเร็ว ครับ ครับครับช่วยๆก่อนนั่น เห็นไหมครับ ไม่รู้เป็นยังไงครับดูโฉลกกันครับช้างตัวนี้ แต่กับคนอื่นนี่ไม่ได้นะครับ ถ้าเขาน้อยใจหรือพูดแรงไปนะครับเขาจะไม่ให้ขึ้นเลย ตอนนี้มีแสงแล้ว <laughs> มีแสงแล้ว
กลับบ้านละเราเอาไปละปล่อยไว้งี้แหละ
มีแสงเราไม่ขึ้นไม่ได้นะครับถ้าขึ้นตัวนี้ ถ้าเขาไม่ให้ขึ้นเราจะปั้มเขาครับ ปั้มเขาไม่ได้
ไม่ให้ขึ้นเราก็ไม่ขึ้นบังคับก็ได้
ไม่ให้ขึ้นเลยครับตัวนี้
บังคับก็เจ็บ
บังคับเข้าไม่ได้เพราะตัวนี้นี่
เจ็บทั้งสอง เจ็บทีให้มันก่อน
ตอนนี้พี่แสงเราก็ทำท่าไป ง้อเขาหน่อยน้องก็น้อยใจฮะดูครับยังไม่ไว้ใจพี่แสงเราเลยครับตอนนี้ นะครับ
ให้จับแล้วก็ให้ขึ้น
ช้างบางตัวนะครับ ถ้าเขาไม่ให้ขึ้นแล้วเราจะอย่าไปฝืนขึ้นเขาครับ เขาก็ กลัวเราเหมือนกัน เราต้องให้เขาใจเย็นๆนะครับแล้วค่อย ขึ้นเขาได้ อันนี้ถ้าเขาไม่ให้ขึ้นแล้วนะครับโซ่ก็ไม่กล้าปลดออกนะครับ กลัวเขาจะเตลิดเขาจะวิ่ง เพราะว่าช้าง ขี้น้อยใจแบบนี้ เคยเลี้ยงมาครับ ถ้าไม่ให้จับนะครับเดินออกเลยนะครับไม่ต้องไปเดินตามเขา ดูเขาจะฟัง คำสั่งผมไหมครับ แสงเงินครับผมก่อนเร็วครับผมก่อนเร็ว ครับก่อนลูกครับก่อนเร็วครับก่อนครับสวย กับผมนี่เขาจะถูกโฉลกกันยังไงไม่รู้ครับ แต่ผมจะขึ้นขี่เขาได้ไหมผมไม่รู้นะ ผมก็ <laughs> ไม่แน่ใจ ตั้งแต่เขาลงจากรถมาก็ฝัน ถือว่าฝันดีนะครับ อันนี้เขาตัวโตมากเลยตอนที่ลงรถใหม่ๆนี่จะ ตัวเล็กๆแต่กลับ ไปนอนบ้านแล้วมันนอนฝัน ว่า ตัวเองนี่มี ควายตัวเมียนะครับเพศเมียออกลูกมาครับ ผมได้ไปอุ้ม ลูกควายตัวนั้นมาโอ้โหอ้วนท้วนมาก เราน่าจะถูกโฉลกกันอะไรสักอย่างหนึ่งหรือเขาจะได้บ่งบอกว่า เราเคย มีบุญร่วมกันมาหรือยังไงครับผม แต่ผมไม่เคยได้สัมผัสเขาเลยนะเนี่ย แต่ดูจากลักษณะของเขาแล้วถ้าเป็นพ่อพันธุ์มันจะดีนะแสง แขนขาเขาใหญ่เขาสูง
อืม
ผมว่าตัวนี้นะผมเชียร์ตัวนี้ให้เป็นพ่อพันธุ์นะเนี่ย ตามดูแล้วเนี่ยน่าจะ มีผลงานเร็วด้วยนะตัวเนี้ย
ปล่อยเสื้อไงเฮ็ดจังไดปล่อยเสื้อเอาขึ้นมาได้
ปล่อยเลยแล้ว
อ้ายคือว่า
ให้เป็นพ่อพันธุ์อย่างเดียวนะ
เป็นประพันธ์เวลาเสื่องเลยปล่อยเสื่องเราขึ้นไม่ได้ อันตราย
แขนขาของ ใหญ่มากครับช้างตัวนี้ดูแล้วนี่ พาย แสงเงิน เงินหันมานี่ก่อนเร็วๆมาหันมานี่เร็ว หันมานี่ก่อนลูกมา เงินมาสวัสดีครับก่อนเร็ว เร็วสวัสดีครับก่อนครับครับผมก่อนเร็ว สวัสดีก่อนพ่นเร็วครับก่อนครับก่อนเร็ว ครับครับผม ดูครับ เราจะน่าจะมีบุญบารมี แต่ชาติปางก่อนหรือเปล่า แต่ผมก็ไม่เคย เข้าไปจับเขานะครับ
โบพอดีผมไม่เคยดุมันนะผมดุทีเดียวไม่ให้ขึ้นเลย
อ๋อ
ไม่เคยพูดมันสักคำกำลังพูดด่ามันวันเดียว พูดด่ามันคำเดียวไม่ให้ขึ้นเลยมันรู้เลย
อ๋อ
ผมไม่เคยออกอาการให้มันเห็นเลยมันนี่ด่ามันคำเดียว
ไฟแสงเงินนี่ก็ถ้าว่าไปโมโหใจเขาด่าเขานี่เขาจะ
ไม่ให้ขึ้น
ไม่ขึ้นเลย นี่ครับ
จมน้อยเดียวแค่นั้นเอง
อาจารย์แสงบอกว่า อย่าบ่น เขาฟังรู้นะครับ
ผมไม่บนด่ามันเดี๋ยวมึงว่าเนี่ยพูดคำเดียว
มันรู้
คำเดียวไม่ให้ขึ้น
เขาฟังเรารู้นะครับ ผมเคยเลี้ยงตัวงาอยู่นู่นเหมือนกัน
เหมือนเพื่อนพูดมาอย่างเงี้ย
ถ้าไปบ่นอะไรมาเนี่ยเขารู้เลยว่า
เหมือนไอ้พวกไอ้เทพมันเรียกผมมาอย่างเงี้ยผมบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันว่าแต่ผมบ่นมันไง
ไม่จับเลยแปลกเหมือนกัน อ๋อ
มันว่าแต่ผมเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไม่ได้ บอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยว
ดูลักษณะเขานี่หล่อมาก
เขาบอกกับหมอเทพว่าเดี๋ยวก่อนว่าสิอันนี้ได้ยินว่าคอยว่าเดี๋ยวมึงเด้อว่าสั่นเครียดไม่ให้ขึ้นเลยโอ้ยว่าไปคนละทางเลยไอ้พวกนั้นพูดมาเด้ ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวว่าสั่นเดี๋ยวมันว่าแต่ว่ามันเด้
ไม่รู้เป็นยังไงถูกโฉลกกันกับ พายแสงเงิน ทั้งที่เราไม่เคยจับ ไม่เคยขี่เขาเลยนะครับ ดูพระเอกเราก็มาดูด้วย
พระเอกของผม
นี่เป็นเพื่อนซีอาจารย์แสงด้วยครับนี่ <laughs> ไปไหนไปด้วย
<laughs>
เอาหันไปเลย
โคล่า มานี่ลูก
เงินมานี่ลงมา
มึงจะไปขึ้นเองเหรอโคล่ามา
ดูดิ
โคล่าจะขึ้นเองเลยครับ
โคล่านี่โคล่าเขาจะไปขึ้นขี่เองเลยว่าอาจารย์แสงขี่ไม่ได้ เดี๋ยวโคล่าจะขี่เอง
มันบอกว่าผมกระจอกแท้มันว่า มันจะขึ้นเองเลยโคล่า
<laughs> อยู่ฝั่งโน้นก็น้องน้ำฝนของเราครับ
เบิ่งน้ำฝนละบ่
น้องน้ำฝน ดูครับพอกินเสร็จแล้วก็เดินหนีไป
เอาไม่ทำอะไรหรอกเข้าไปใกล้ๆมันไม่ยุ่งคนไอ้นี่ มันไม่โดดใส่มันไม่อะไรหรอก
เงิน ครับผมลูกเร็วครับผมครับลูก ครับก่อนเร็ว ครับผมครับก่อนเร็วครับครับสวยก่อนครับสวย ครับมาทางนี้วะมันขับไปทางนู้นนะครับมานี่นะเบนมานี่เบนมา ครับก่อนครับครับผมครับสวยเร็ว ครับเร็ว
บ่เฮ็ด
ครับครับก่อน ครับสวย ครับครับก่อนเร็ว ครับครับผม
มันรู้อยู่แต่
ดูครับ
พูดเพราะไล่จับอยู่พูดเพราะ
เขาต้อง การความอ่อนโยนนะครับผมว่าเขา
<laughs> โอ้ยพูดเพราะมันพูดไม่เพราะไม่ได้ปิดหูไปได้แล้ว
เป็นไงถูกโฉลกกับเขาตั้งแต่ลงรถมาแล้วไปนอนฝันนะครับ ครับสวยครับสวยก่อนเร็วครับครับอีกทีหนึ่งก่อนเร็ว ครับ FC ก่อนครับลูก สวัสดีครับสวัสดีครับ
ยืนสองขาถอยเลยยืนขาหน้าขึ้นสูง
ยกสองขาเบิ้งดู
ขาสูงยืนขึ้นสูง
ขึ้นสองขาเป็นบ่ลูกขึ้นหน่อยเร็ว
นั่น
โอ้ย <laughs> หนักหนักหนักก้นแล้ว <laughs> ดูความน่ารักของเขาครับ
ไอ้หำ
อันนี้อะไรน้องฝน <laughs> น้องฝนเห็นหนุ่มๆอยู่ใกล้ๆไม่ได้เลยดูน้องฝน น้องน้ำฝนของเรา ฝน จ้าสวยก่อนเร็ว ฝนจ้าเป็นไหมฝนนี่ จ้าก่อนเร็ว จ้าสวยฝน จ้าครับจ้าเร็ว จ้าก่อน จ้าก่อนเร็ว ดูครับ
พูดนะโป้มาแล้วนะ ไป
ตอนนี้แม่ดอกบัวก็มายืนกินกล้วยนะครับ
Ты плачешь-то от счастья?
จาก น้องๆนะครับชาวต่างชาตินะครับผม มาจาก
Банан.
ประเทศรัสเซียครับ จุ๊บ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  <laughs> คิดคิดคิสคิส ดูครับแม่ดอกบัว อยากกินกล้วยครับ
Ну дай поглажу. Да ты хороший.
Да смотри, давай я буду его протягивать, смотри. Гладь его.
นี่ครับแม่ดอกบัวอยากกินกล้วยอยากกินกล้วยครับผม
Когда ему даешь,
Да, он тянет.
он там язык, знаешь. Чего ты хотел тоже погладить? Да?
Я только.
ดูครับแม่ดอกบัวก็ชอบเด็กครับผม
Подожди, хочешь поешь, не корми. Хочешь погладить? Давай, иди погладь. Банан возьми, хочешь? Сам? Давай, Аиша будет его дразнить, а ты будешь его гладить. Давай.
Давай, давай.
Ну и что, иди, будешь гладить? Да что ты все?
Мне тело нельзя трогать, да?
มาแล้วดอกบัวมาแล้วแม่ดอกบัวบอกหมด กล้วยหมดแล้วแม่ดอกบัว
Господи, ты так на меня не нападай.
ขอกล้วยครับแม่ดอกบัวขอกล้วยไปละ กิน
Сверху сделай фото, зачем ты
Okay, you come with him, no problem. Come the photo, look some photo, mom.
для себя?
1, 2, 3. Ah, how? You can bring some the banana for him also.
А, да.
Yes.
Что он хочет, я не понимаю.
Типа банашки ему давала и внизу стояла.
Так. А.
How?
Ой.
How?
Ой, обалдеть.
Okay, action.
Ты делать ты умеешь. Яр, ты видел, как он задирает хобот?
Да. Ой.
Наверх.
Ой. Вот. Ой. Хороший. Банан.
แม่ดอกบัวครับแม่ดอกบัวชอบเด็กครับ
Хороший.
Сейчас идем.
จับได้ครับ
Попала. Хочу попала, что ты хочу попала?
ตอนนี้แม่ดอกบัวรอกินกล้วย
Там.
ปักตัวน้อย ตัวน้อย <laughs> Come,
Да, ну.
Дядя хочет
come, come here.
сфоткайся со слоном. Пожалуйста. Поближе подойди.
โอ้ย
Ну просто поближе подойди.
Ой, пожалуйста, не делай резких движений, мне очень страшно.
How?
Ну иди поближе подойди, пожалуйста, для слона. Ну, пожалуйста.
Give him banana.
Ну, пожалуйста.
Come, boy.
Ты корми бананчиком, Яр.
Yes. Later elephant wants to go sleeping. <laughs>
Спасибо, котик. Видишь, слону,
Come.
видимо, тоже надо спать.
Yes, yeah.
Без скуки.
Come, come.
Давай, без шкурки вообще деликатес.
Good boy. Yes, good boy. แม่ดอกบัว
Три на землю упала.
ครับผม
Блин, мне
Подожди, подожди.
он уже очень надоел.
Ей.
กินกล้วย แล้วแม่ดอกบัววัน
Ну давайте докормите и пойдем на водопад.
นี้
Что вы, блин?
Пойдем тогда. А.
Вон еще, Яр, еще возьми два банана, Яр. Аиш.
Два бананчика.
เด็กเขา ชอบช้าง
Ну вот, котик, а у нас тут кончились?
ครับ
А, ну да.
Where you come from?
Russia?
Russia, Moscow?
No, Питер.
Oh.
Они все.
Saint Petersburg.
It's cold now, no?
Еще бананчик
Very cold now.
не осталось.
Cold, yes.
Больше
Minus 20 now.
Minus. Wow.
бананчик.